ถามกันเข้ามาเยอะนะคะ เรื่องของการคัดลอกข้อความที่เราแคปจากหน้าจอ และเราจะคัดลอกยังไงได้บ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือสัก สาม เครื่องมือนะคะ ที่เราสามารถที่จะคัดลอกข้อความจากหน้าจอไปใช้งานต่อได้ แต่ก่อนไปฟังอย่าลืมกดทุกปุ่มด้วยนะคะ เครื่องมือแรกก็คือเครื่องมือที่อยู่ในมือถือของเรานั่นเองนะคะสำหรับมือถือใครที่มี เอ ไอ แล้วอย่างตามตัวอย่างเนี่ยจะเป็น Samsung นะคะ เราก็ใช้ภาพที่เราแคปหน้าจอมาได้ค่ะ เปิดจากแกลเลอรี่แล้วก็หาสัญลักษณ์ที่เป็นตัว T นะคะ แล้วเราก็เลือกข้อความที่เราต้องการแล้วก็กด Copy ได้เลย เครื่องมือที่ สอง ก็คือ Google Lens ซึ่งก็จะอยู่ใน Google Search ที่เราใช้ทุกวันเนี่ยแหละค่ะ พอเราเข้าไปที่ Google หารูปกล้อง แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราแคปหน้าจอ จากนั้นก็เลือกข้อความที่เราต้องการจะ Copy ไปได้เลยค่ะ เครื่องมือที่ สาม ก็คือ Bing นั่นเองนะคะ ก็จะคล้ายๆ Google Search นี่แหละค่ะ เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Bing มันก็จะมีรูปกล้องเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราแคปหน้าจอ จากนั้นก็เลือกที่ข้อความ แล้วก็สามารถ Copy ไปใช้งานได้เลยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าเก็บไว้คนเดียวกดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ และถ้าใครชอบการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วย